บทที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด บรรยากาศชวนคลั่ง การประชุมจัดอันดับของหัวเมืองเหมันจะถูกจัดขึ้นที่นี่ทุกๆสิบปี จอมยุทธจำนวนมากรวมถึงกลุ่มคนต่างๆจะมารวมตัวกันที่ข้างทะเลสาบคันช่องในหุบเขาคู่รักล่วงหน้าหนึ่งเดือนก่อนที่การประชุมจะมาถึง ทำให้พื้นที่โดยรอบทะเลสาบดูวุ่นวายไปหมด หลายๆคนในนั้นไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเข้าร่วมการประชุมนี้ด้วยซ้ำ แต่แค่พวกเขาได้มองดูการประชุมจากที่ไกลๆก็สามารถเอาไปพูดในตอนแก่ตัวลงได้ว่าตัวเองได้เข้าร่วมการประชุมจัดอันดับมาก่อนแล้ว ซึ่งนั่นจะถือเป็นเกียรติกับชีวิตของพวกเขายิ่งนัก กำลังสำคัญของทั้งเก้าสำนักยังมาไม่ถึงในเวลานี้ แต่พวกคนที่มาก่อนนั้นได้เตรียมการสำหรับงานสำคัญครั้งนี้มาร่วมหลายปีแล้ว อันที่จริงแล้วความขยันขันแข็งที่เกิดขึ้นรอบหุบเขาคู่รักนั้นล้วนเป็นของสำนักใหญ่ทั้งเก้า การดูแลจัดการและดำเนินงานทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีการพักผ่อนเลยแม้แต่อึดใจเดียว เวลาอันสำคัญใกล้เข้ามาทุกทีผู้คนที่รอบทะเลสาบคันช่องก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วย โรงเตี๊ยมห้องพักและร้านอาหารนั้นไม่สามารถรองรับลูกค้าได้มากพอ ทำให้จอมยุทธเร่ร่อนหลายคนต้องตั้งกระโจมขึ้นห่างออกไปราวยี่สิบลี้เพื่อเป็นที่พำนักชั่วคราวโชคดีหน่อยที่ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นของฤดูร้อนที่อากาศเริ่มอุ่นแล้ว ดังนั้นการอาศัยอยู่ในกระโจมจึงไม่ลำบากมากนัก ในบรรดาสำนักใหญ่ทั้งเก้าแห่งนั้น สำนักแรกที่เดินทางมาถึงทะเลสาบคันช่องก็คือ นครแห่งใจบริสุทธิ์ซึ่งเป็นสำนักที่ตั้งอยู่ใกล้ที่สุด เมื่อตงฟ่างเทียนซิง ราชันกระบี่ใจบริสุทธิ์ เจ้านครแห่งใจบริสุทธิ์ปรากฏตัวขึ้น บริเวณกว่า ยี่สิบ ลี้รอบทะเลสาบแห่งนั้นก็ตื่นตัวขึ้นมาทันที เขาเป็นปรมาจารย์ผู้มีอำนาจคนแรกในหัวเมืองเหมันที่ปรากฏกายขึ้นที่นี่ต่อหน้าทุกคน นครแห่งใจบริสุทธิ์นั้นมีชื่อเสียงในเรื่องเพลงกระบี่ และทักษะที่ไม่เหมือนใครของสำนักแห่งนี้อย่าง เพลงกระบี่เตือนใจบริสุทธิ์ ก็ยังอยู่ในระดับสิบในบรรดากระบวนท่าที่โดดเด่นของหัวเมืองเหมันอีกด้วย เป็นกระบวนท่าที่อยู่ในลำดับต่อจากเพลงกระบี่ในคัมภีร์พินิจกระบี่ไท่สวนของสำนักพินิจกระบี่นั่นเอง ตงฟ่านเทียนซิงเองนั้นคนผู้นี้ก็เคยเป็นถึงยอดอัจฉริยะและมีชื่อเสียงในหัวเมืองเหมันเช่นกัน เขาสร้างปาฏิหาริย์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนจนได้รับฉายา ราชันกระบี่ใจบริสุทธิ์ มาครอบครองพร้อมกับหลี่เจี้ยนอี้ ในสมัยก่อนที่ยังเป็นเพียงเด็กหนุ่มนั้น พวกเขาทั้งสองถูกเรียกว่า กระบี่คู่แห่งหัวเมืองเหมัน จนกระทั่งเมื่อ สามสิบ ปีที่ผ่านมาเขาได้ก้าวขึ้นไปรับหน้าที่ในการเป็นเจ้านครแห่งใจบริสุทธิ์ เขาจึงค่อยๆถอนตัวและไม่ทิ้งร่องรอยไว้สเปะสปะอีกต่อไป รวมถึงสร้างตัวเองให้มั่นคงขึ้นทุกวันทุกวันด้วย ผู้มีอิทธิพลที่เป็นผู้กุมชะตาของหัวเมืองเหมันนั้นล้วนเป็นผู้มีชื่อเสียงในตำนานทั้งสิ้น พวกเขามักเคลื่อนไหวและเดินทางอย่างลึกลับและไร้ร่องรอย ทำให้เป็นกลุ่มคนที่ไม่สามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน วันนี้ที่ชายในตำนานได้ปรากฏกายขึ้นต่อหน้าทุกๆคนอย่างนี้สำหรับใครหลายคนแล้วถือว่าช่างเป็นเรื่องโชคดียิ่งนัก แม้จะได้เห็นแค่เพียงด้านหลังของเขาจากไกลๆเท่านั้นก็ตาม โลกของจอมยุทธก็เป็นอย่างนี้ สำหรับยอดฝีมือที่แท้จริงไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็จะต้องเป็นที่สังเกตและมีคนนับถืออยู่เสมอทุกหนแห่ง อีกคนหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจไปได้ไม่แพ้กันก็คือ เฝิงซิงเอวิยอ กระบี่ใจบริสุทธิ์ ผู้ซึ่งเป็นปรมาจารย์และอัจฉริยะคนแรกในบรรดาคนรุ่นเยาว์ของนครแห่งใจบริสุทธิ์ เด็กหนุ่มคนนี้ถือเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ชื่อเสียงของเขาในบรรดาจอมยุทธรุ่นเยาว์ของหัวเมืองเหมันนั้นเทียบได้กับมู่เทียนหยาง ติงห้าวอและแม่นางเฟิงหวงเลยทีเดียว การมาถึงของเหล่าจอมยุทธจากนครแห่งใจบริสุทธิ์เป็นดั่งการโหมโรงที่ยิ่งใหญ่ ภาพเหตุการณ์เช่นเดียวกันนี้เกิดขึ้นอีกครั้งในไม่กี่วันต่อมา ซ่งแช ราชันสังหารทำลายล้าง ปรมาจารย์สำนักแห่งดาวตกและปรมาจารย์มือสังหารอันดับหนึ่งในหัวเมืองเหมันได้นำเหล่าจอมยุทธจากสำนักแห่งดาวตกเข้ามา ส่วนบุตรเทพเจ้าแห่งดาวตกผู้เฉิดฉายและเหี้ยมโหดนั้นก็เรียกความสนใจได้ไม่น้อยเช่นกัน จอมอมตะไร้สำนึกเจ้าสำนักไร้ศีลธรรมและศิษย์แกนนำของเขาเลยอทิงชานผู้พิชิตมาร เจ้าไร้ชะตาเจ้าตระกูลแห่งศรัทธาผู้เป็นบุตรของพระเจ้าและเป็นหนึ่งในเทพธิดาทั้งเก้ารุ่นที่จุติลงมาเกิด ถี่ยอจาน เวหากระแสสวรรค์ เจ้าสำนักเลยอหยินและเวหาทวีอหังกาจอมยุทธรุ่นเยาว์อันดับหนึ่งของสำนัก ชื่อเหล่านี้ล้วนเป็นชื่อในตำนาน ที่เพิ่งจะเปิดเผยตัวในวันนี้และทำให้เหล่าคนที่มายังทะเลสาบคันช่องต้องตื่นเต้นไปตามๆกัน การประชุมจัดอันดับที่จัดขึ้นทุกสิบปีนั้นเป็นงานใหญ่ที่จัดขึ้นสำหรับเผ่ามนุษย์ทั้งหมดในหัวเมืองเหมัน เมื่อเวลาผ่านไปจอมยุทธจากทั้งเก้าสำนักก็เดินทางมาถึงมากขึ้นเรื่อยๆทำให้บรรยากาศที่รอบทะเลสาบนั้นดูวุ่นวายชวนคลั่งยิ่งนัก ในวันนั้นเมื่อพระอาทิตย์สาดแสงขึ้นที่ปลายขอบฟ้า ลำแสงกว่า ยี่สิบ เส้นก็พลันส่องประกายขึ้นที่ท้องฟ้าทางเหนือบนทุ่งหญ้าของหุบเขาคู่รัก พวกมันพุ่งไปราวกับสายฟ้าและมาถึงในชั่วพริบตาเท่านั้น รังสีที่เรืองรองนั้นยังแผ่ไปทั่วทั้งปฐพีและสวงสวรรค์อีกด้วย นั่นมัน ดูสินั่นแสงกระบี่นี่ คนจากสำนักพินิจกระบี่มาถึงแล้วหรือ สำนักพินิจกระบี่เป็นสำนักใหญ่มาก พวกเขาเป็นสำนักขั้นที่แปด ตามหลังก็แค่สำนักแห่งสันติเท่านั้น ประมาทไม่ได้แล้ว นี่มันสำนักใหญ่ที่แท้จริง เราเห็นหลี่เจี้ยนอี้ ราชันกระบี่ผู้เด็ดเดี่ยว เจ้าสำนักพินิจกระบี่ใช่ไหมเขาเป็นวีรบุรุษมือกระบี่ที่เอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งคนนั้นนะ เขากับราชันกระบี่ใจบริสุทธิ์จากนครแห่งใจบริสุทธิ์นะมีชื่อเรียกว่า กระบี่คู่แห่งหัวเมืองเหมันเชียว นี่แปลว่าปรมาจารย์กระบี่ทั้งหมดในหัวเมืองเหมันนั้นไม่มีใครเทียบกับทั้งสองคนนี้ได้แน่ ไม่มีใครจะเหนือไปกว่าพวกเขาทั้งยังมีคนพูดกันว่าหลี่เจี้ยนอี้ตอนอายุยังน้อยเป็นเด็กหนุ่มรูปหล่อด้วยล่ะ ข้าอยากเห็นติงห้าวออัจฉริยะผู้โดดเดี่ยวที่เคยเป็นคนธรรมดาแต่สามารถมีพลังระดับปรมาจารย์ได้จากการฝึกเพียงหนึ่งปีเท่านั้น เขาสร้างปาฏิหาริย์มากมายเลยล่ะ เขาได้รับความนิยมมากจนอาจจะได้รับรางวัลจอมยุทธรุ่นเยาว์อันดับหนึ่งในบรรดาทั้งเก้าสำนักไปจากการประชุมจัดอันดับครั้งนี้ก็ได้ ฝูงชนตะลึงและต่างพากันพูดคุยกันระงม สำนักพินิจกระบี่นั้นเป็นสำนักที่เด่นดังและดึงดูดความสนใจได้อย่างมากเป็นปกติอยู่แล้ว แทบทุกคนในที่นั้นพากันวิ่งออกมาจากกระโจมหวังจะได้เห็นการมาถึงของยอดฝีมือทั้งหลายจากสำนักพินิจกระบี่ ภาพความตื่นเต้นของทุกคนในตอนนี้นั้นเห็นได้ชัดมากกว่าในตอนที่สำนักอื่นๆเดินทางมาถึงเสียอีก ในชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นลำแสงสว่างวาบขึ้นอีกครั้งและเหล่ายอดฝีมือจากสำนักพินิจกระบี่ก็ปรากฏกายที่บนพื้นดิน พวกเขาพากันร่อนลงที่คฤหาสน์ที่เงียบสงบหลังหนึ่งข้างทะเลสาบคันช่อง คฤหาสน์พินิจกระบี่หรือ ขณะร่อนลงบนพื้นติงห้าวอเงยหน้าขึ้นพบกับแผ่นป้ายสีทองบนประตูและเข้าใจทันที คฤหาสน์ที่กว้างขวางหลังนี้เป็นหนึ่งในสมบัติของสำนักพินิจกระบี่ด้วยนั่นเอง คำทั้งสามที่ปรากฏบนป้ายนั้นถูกเขียนขึ้นโดยใครไม่ปรากฏ แต่พวกมันดูวิจิตรยิ่งนักและแฝงความหมายไว้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ หากเพ่งมองและสังเกตดีๆติงห้าวจะรู้สึกเวียนหัวและพบว่าคำเหล่านั้นแฝงด้วยพลังบางอย่างและดูลึกลับยิ่งกว่าเดิม รูปปั้นมังกรอาคมสองตัวที่มีขนาดสูงถึงกว่าหกจังงอตั้งตระหง่านอยู่ที่สองข้างประตู พวกมันสวยงามและดูราวกับว่ามีชีวิตจริงๆ ประตูหินสีน้ำเงินของคฤหาสน์นั้นสูงหกจังงอเช่นกันและมีความกว้างถึงสามจังงอที่พื้นนั้นไม่มีการทำระดับไว้และกว้างขวางพอที่จะให้รถม้าวิ่งผ่านพร้อมกันได้ถึงห้าคันประตูขนาดใหญ่นั้นทำขึ้นจากไม้การบูนที่เคลือบด้วยสีแดงและตอกด้วยตะปูสีทองสดใสที่ตรงกลางของประตูนั้นมีศีรษะของคนตะกละที่กำลังกลืนกินแหวนวงหนึ่งส่วนรอบข้างของคฤหาสน์รายล้อมด้วยป่าไผ่ที่แสนสงบ กำแพงสูงชะลูดและกระเบื้องสีเขียวคฤหาสน์หลังนี้มีโครงสร้างที่ประหลาด เพราะมันคือคฤหาสน์ที่มีการซ่อนจารึกที่แข็งแกร่งและยากจะหยั่งถึงเอาไว้นั่นเอง คฤหาสน์นี่เป็นสมบัติชิ้นใหญ่ที่สุดของสำนักพินิจกระบี่ที่ข้างทะเลสาบคันช่องแห่งนี้ ที่นี่เต็มไปด้วยปรมาจารย์ชั้นเลิศและมีจอมปราชญ์ขั้นสูงอยู่ด้วย มันถูกใช้งานมาหลายร้อยปีแล้วล่ะ หลี่หลานยิ้มเดินตรงเข้ามาและอธิบายอย่างตั้งใจ ความอาวุโสของติงห้าวอนั้นก้าวกระโดดไปไกลแล้วตั้งแต่เขากลายเป็นศิษย์ของชี่ชิงชานปีศาจชรา ในทางทฤษฎีศิษย์อย่างหลี่หลานและหลี่มู่อเวียนอจะต้องเรียกเขาว่าอาจารย์ปู่ด้วยซ้ำ แต่ถึงอย่างนั้นติงห้าวอก็ไม่ได้ต้องการที่จะแยกตัวออกห่างและให้พวกเขาเรียกตัวเองอย่างเดิมต่อไป โดยเฉพาะกับหลี่หลานที่เขายังคงมีความสัมพันธ์ส่วนตัวในแบบเดิมที่เคยเป็น บทที่ สามร้อยเก้าสิบสอง คฤหาสน์พินิจกระบี่และหวงหลง ขณะเดินเข้าไปนั้นประตูคฤหาสน์ก็ถูกเปิดออกอย่างรวดเร็ว ก่อนมีจอมยุทธผู้สง่างามจำนวนหลายร้อยคนในชุดของสำนักพินิจกระบี่ปรากฏกายขึ้นอย่างต่อเนื่อง ชายวัยกลางคนผิวสีแดงก่ำที่ดูท่าทางจะเป็นผู้ดูแลคฤหาสน์ยืนอยู่ที่ด้านหน้าสุด รังสีรอบตัวเขานั้นช่างสงบนิ่งและชายหนุ่มดูลึกลับเหลือเกิน ลักษณะเช่นนี้นั้นแสดงว่าชายหนุ่มน่าจะเป็นยอดฝีมือขั้นจอมปราชญ์ที่ประจำณคฤหาสน์ของสำนักพินิจกระบี่ตามที่หลี่หลานบอกเป็นแน่ ฝูงชนที่ด้านในนั้นต้อนรับเหล่าผู้นำและปรมาจารย์คนอื่นๆที่เพิ่งเดินทางมาถึงด้วยความเคารพ ห่างออกไป เหล่าจอมยุทธที่ได้ยินข่าวต่างพากันมาออกกันอยู่เต็มทางเดิน ทุกคนต่างอยากเห็นหลี่เจี้ยนอี้ ราชันกระบี่ผู้เด็ดเดี่ยว ให้เห็นกับตาสักครั้งติงห้าวอเองก็ได้รับความนิยมมากเช่นกัน เด็กหนุ่มสาวจำนวนนับไม่ถ้วนต่างตะโกนชื่อของเขาขึ้นจากในฝูงชน ส่วนหลี่มู่อเวียนอและเหลียงเฟยยอซือนั้นเงียบสนิท เด็กหนุ่มที่เคยต่ำต้อยกว่าคนอื่นๆกลับกลายเป็นอัจฉริยะที่ทุกคนในหัวเมืองเหมันต่างคลั่งไคล้สำหรับพวกเขาแล้วสำหรับคนอื่นๆแล้วก็ยังมีชื่อเสียงเพียงเล็กน้อยในสำนักพินิจกระบี่ แต่หากขยายออกไปที่ด้านนอกสำนัก พวกเขาถือว่าไม่มีตัวตนเลยก็ว่าได้ ความแตกต่างระหว่างอัจฉริยะเหล่านั้นเพิ่มมากขึ้นทุกทีที นี่ศิษย์น้องติงห้าวอหรือเปล่า ชายวัยกลางคนผิวสีแดงก่ำที่มีหน้าที่รับผิดชอบธุระต่างๆของสำนักถามขึ้นเขาเดินตรงเข้ามาพร้อมกับส่งยิ้มและพูดต่อไป ข้าชื่อหวงเซียงอเจ้าเรียกข้าว่าศิษย์พี่หวงก็ได้ ศิษย์พี่หวง ติงห้าวอทำความเคารพและเรียกชื่อของเขา ชายหนุ่มได้รับสั่งการให้ดูแลคฤหาสน์ที่สำคัญของสำนักแห่งนี้ ดังนั้นเขาต้องมีทักษะไม่น้อยแน่ๆ เจ้าคือติงห้าวอใช่ไหมก็ดูธรรมดานี่ ข้าคิดว่าเจ้าจะมีสามหัวแล้วก็หกแขนเสียอีก เสียงที่เย่อหยิ่งของหญิงสาวดังขึ้นจากข้างๆเจ้าของเสียงเป็นเด็กสาวหน้าตาน่ารักอายุราวสิบสามหรือสิบสี่ปี นางสวมชุดกระโปรงรัดรูปสีแดงสดและเหน็บกระบี่ไว้ที่ข้างเอว เด็กสาวมองติงห้าวอตั้งแต่หัวจรดเท้า หลงเจ้าอย่าวุ่นวายนัก หวงเซียงอตำหนินางด้วยท่าทางจริงจังก่อนจะหันไปยิ้มอย่างขมขื่นกับติงห้าวอ อย่าไปสนใจนางเลยศิษย์น้องติง นี่ลูกสาวของข้าหวงหลงนางโดนตามใจแต่เด็กไม่ค่อยรู้มารยาทนักหรอกข้าขอโทษแทนนางด้วย หวงหลงงั้นเหรอ ครั้งแรกที่ติงห้าวอได้ยินชื่อนี้เขาแทบจะสำลัก โชคดีที่ที่นี่ไม่ใช่โลกวิทยายุทธในนิยายของหลุย ชาและเด็กสาวที่เย่อหยิ่งตรงหน้าเขาคนนี้ก็ไม่ใช่ หลง ที่ชาญฉลาดคนนั้นด้วยติงห้าวอยิ้มและพูดตอบ ศิษย์พี่หวงท่านไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้ หวงเซียงอเอ็ดลูกสาวอีกเล็กน้อยและออกคำสั่งให้ลูกน้องเปิดทาง เขาออกเดินนำไปและพาทุกคนไปยังคฤหาสน์ งานเลี้ยงถูกจัดไว้เพื่อต้อนรับการมาถึงของทุกคน แต่เหล่าจอมยุทธต่างเหนื่อยล้าจากการเดินทางที่ยาวนาน อีกทั้งคนที่เป็นยอดฝีมือระดับสูงอย่างหลี่เจี้ยนอี ก็คงไม่ต้องการจะฉลองกับคนอื่น และอยู่ในบรรยากาศที่วุ่นวายในงานเลี้ยง ดังนั้นทุกคนจึงพากันแยกย้ายกันไปพักผ่อนในที่พักส่วนของตนเอง ติงห้าวอถูกจัดให้อยู่ในบ้านไม้โบราณหลังหนึ่งที่ข้างทะเลสาบคันช่อง บ้านไม้โบราณนี้มีชื่อเรียกว่า ตำหนักท่องจันทรา ที่หมายความถึงการได้รางวัลที่หนึ่งในการไปท่องดวงจันทร์และสัมผัสกับดวงจันทร์ในสวรรค์ชั้นที่เก้า เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความต้องการที่จะให้ติงห้าวอได้อันดับหนึ่งในการประชุมจัดอันดับ ซึ่งเป็นความหมายแฝงที่ดีทีเดียว หากเด็กหนุ่มเดินไปตามทางรอบบ้านไม้หลังนั้น เขาจะสามารถเดินลึกเข้าไปได้ไกลถึงกว่า สิบห้า จ้งอในทะเลสาบคันช่องบ้านไม้นั้นตั้งอยู่ติดกับป่าไผ่ที่โอนเอ็นไปมาตลอดเวลาตามแรงลม เมื่อเปิดหน้าต่างของบ้านและมองออกไปก็จะพบกับวิวทะเลสาบ ที่นี่เป็นที่ที่เหมาะยิ่งนักสำหรับการฝึกฝน ติงห้าวอได้รับการปฏิบัติดีกว่าผู้อาวุโสบางคนในสำนักเสียอีก แสดงให้เห็นว่าหวงเซียงอผู้ดูแลคฤหาสน์นั้นวางแผนมาแล้วอย่างดี เขาไม่กล้าดูแคลนติงห้าวอที่เป็นดาวจรัสฟ้าของสำนักพินิจกระบี่เลยแม้แต่น้อย ถึงแม้ว่าอาหารที่คฤหาสน์จะไม่ได้มีพลังงานสูงมากเท่ากับอาหารที่ยอดเขากระบี่อำพราง แต่มันก็อร่อยและดูดีกว่ามากเห็นได้ชัดว่าอาหารพวกนี้ถูกทำขึ้นด้วยฝีมือของพ่อครัวชั้นดีที่ทางสำนักจ้างมา มันทำให้ติงห้าวอเจริญอาหารเป็นอย่างมาก และเมื่อกินอิ่มแล้วเด็กหนุ่มก็เริ่มฝึกหลักแห่งปัญญาเพื่อสงบจิตใจและฝึกสัมผัสเทพเจ้า ทั้งนี้ก็เพื่อคลายความเหนื่อยล้าจากการเดินทางด้วยเวลาผ่านไปจนถึงช่วงพลบค่ำ ติงห้าวอจึงหยุดฝึกในที่สุด เขาฝึกพลังแห่งตรวนตรา ซึ่งเป็นระดับที่สี่ของหลักแห่งปัญญาไปจนถึงขั้นสูงสุดได้สำเร็จแล้ว ตอนนี้เขาเหลืออีกเพียงก้าวเดียวเท่านั้นก่อนจะเข้าสู่การฝึกร่างไฟกัน เมื่อเขาฝึกจนถึงขั้นนั้นได้แล้ว ติงห้าวอก็จะสามารถรับรู้ภายในของร่างกายตัวเองได้และร่างของเขาก็จะกลายเป็นเหมือนเตาหลอมขนาดใหญ่ที่หล่อหลอมพลังที่จะเป็นประโยชน์กับร่างกายขึ้นตลอดเวลา เด็กหนุ่มไม่จำเป็นต้องฝึกฌานเพื่อซึมซับพลังปฐพีและพลังสวรรค์อีกต่อไป ร่างของติงห้าวจะดึงพลังเหล่านั้นเข้ามาเองตลอด ก่อนที่จะเตรียมพร้อมที่จะใช้มัน พลังพวกนี้จะช่วยในการพัฒนาร่างกายและกำจัดสิ่งแปลกปลอมออกไปต่อให้ร่างกายของติงห้าวอได้รับบาดเจ็บหรือถูกโจมตีโดยพลังปราณที่แข็งแกร่งเพียงไร พลังที่ว่านี้ก็จะทำหน้าที่ในการซ่อมแซมร่างกาย หรือแม้แต่พลังปราณของติงห้าวอด้วย เรียกได้ว่าขั้น ร่างไฟกัน นั้นเป็นขั้นที่พาเข้าสู่หลักแห่งปัญญาของกระบวนวิชาไร้พ่ายอย่างแท้จริง ติงห้าวอไม่ต้องพบกับความทรมานจากอุปสรรคในการฝึกทักษะดาบและกระบี่ รวมถึงไม่ได้สูญเสียอะไรในการเลื่อนขั้นพลังของตัวเองด้วย แต่ถึงอย่างนั้นการฝึกสัมผัสเทพเจ้าของเขากลับดูเหมือนมีอุปสรรคอยู่ ติงห้าวอพยายามอยู่หลายครั้งในวันนั้น แต่เขาก็ยังไม่สามารถทำลายกำแพงบางๆนั้นได้ตอนนี้จึงยังมีระยะห่างอีกเล็กน้อยก่อนที่เขาจะเข้าถึงขั้นร่างไฟกันได้ กระบวนวิชาไร้พ่ายเป็นวิทยายุทธที่โดดเด่นยิ่งนัก ความลึกซึ้งและน่าอัศจรรย์ของมันไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้จริงๆมันไม่ง่ายเลยที่เจ้าจะฝึกขั้นนี้ได้สำเร็จในครั้งเดียว สำหรับคนธรรมดาแล้ว พวกเขาไม่สามารถทำได้ด้วยซ้ำต่อให้ฝึกนานเป็นร้อยร้อยปีก็ตามเจ้าจะต้องเจออุปสรรคอีกหลายครั้งเลยล่ะ จู่ๆเทพดาบพูดขึ้น ใช่ เส้นทางการฝึกยุทธต้องการความภาคเพียรและแรงผลักดันอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกันผู้ฝึกก็ต้องมีสมดุลร่างกายที่ดีและผ่อนคลายได้ด้วย โอกาสต่างๆนั้นจะมาหาตัวเจ้าเอง แต่เจ้าจะร้องขอมันมาไม่ได้เจ้าประมาทเกินไปในการฝึกในช่วงนี้แล้วก็ยังดูท่าทางไม่ค่อยมีความอดทนด้วย เจ้าควรออกไปข้างนอกและพักผ่อนสักหน่อย เทพกระบี่แนะนำช่วงนี้ติงห้าวอทำการฝึกอย่างต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืน แม้แต่เทพทั้งสองในร่างก็ยังรู้สึกเป็นกังวลที่เห็นเขาทำเช่นนั้น คนทั่วไปอาจบอกว่าติงห้าวอนั้นเป็นอัจฉริยะที่มาพร้อมกับโชค แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาต้องเสียสิ่งต่างๆไปมากเพียงเพื่อให้ได้มาถึงความแข็งแกร่งและชื่อเสียงอย่างในวันนี้ จริงของท่านออกไปดูข้างนอกสักหน่อยก็ดีพวกจอมยุทธมารวมตัวกันที่ทะเลสาบคันช่องกันแล้ว เห็นว่าผู้นำรุ่นเยาว์จากทุกสำนักก็มาพร้อมกันแล้วด้วย ได้เวลาไปพบพวกเขาแล้วล่ะ ติงห้าวอพูดและหยักหน้าเขาหันหลังและเดินออกจากตำหนักท่องจันทราไป การประชุมจัดอันดับใกล้เข้ามาทุกที จอมยุทธจำนวนมากจากทุกหนแห่งพากันมารวมตัวกันรอบทะเลสาบคันช่อง หลังจากที่มีการสร้างสิ่งต่างๆรอบๆทะเลสาบมาเป็นเวลาหลายพันปีตัวทะเลสาบเองจึงดูมีขนาดเล็กลงมาก สถานที่แห่งนี้กลายเป็นเหมือนเมืองเล็กๆและทางเดินทั้งหลายนั้นอัดแน่นไปด้วยผู้คน สำหรับธุรกิจขนาดใหญ่ทั้งหลายนั้น งานนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเขาพลาดไม่ได้เลยจริงๆ หากพวกเขาได้พบกับจอมยุทธรุ่นเยาว์มากความสามารถจากทั้งหลายสำนักที่มาในวันนี้ ก็จะถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวที่จะทำให้พวกเขาได้ผลผลิตมากมายเลยทีเดียว ติงห้าวอกับหลี่หลานแต่งตัวและลอบออกไปเดินที่ถนน พวกเขาแฝงตัวไปกับฝูงชนและมองดูบริเวณรอบๆด้วยความอยากรู้อยากเห็น นอกจากตอนที่ไปพำนักอยู่ในนครแห่งสันติชั่วคราวในครั้งนั้น ติงห้าวอก็แทบไม่ได้ไปที่เมืองไหนอีกเลย ส่วนหลี่หลานนั้นโตมาในสำนักพินิจกระบี่และแทบไม่เคยได้ออกไปนอกสำนักเลยเช่นกัน สำหรับเด็กหนุ่มที่ติดบ้านทั้งสองคนนี้ ภาพความวุ่นวายบนถนนช่างน่าตื่นตาตื่นใจยิ่งนัก แม้แต่หลี่หลานที่รักความเป็นระเบียบก็ยังอดแสดงความสนใจไม่ได้ การออกมาข้างนอกครั้งนี้ติงห้าวอได้ผ่อนคลายตัวเองอย่างเต็มที่และใช้เงินซื้อของไร้สาระไปมากมาย เมื่อเดินผ่านแผงร้านอาหารติงห้าวจะเข้าไปลองชิมโดยไม่เว้นแม้แต่ร้านเดียว บทที่ สามร้อยเก้าสิบสาม ชายแก่ตาบอดกับเด็กชายขาด้วน ส่วนหลี่หลานที่ไปด้วยนั้นก็จำเป็นต้องตามติงห้าวอและแวะเข้าร้านรวงต่างๆไปด้วย ในระหว่างทางนั้นพวกเขาได้เจอกับจอมยุทธไร้สังกัดที่ยืนอยู่ตามแผงร้านและขายสิ่งที่ตัวเองได้มาระหว่างการเดินทาง ของพวกนั้นมีทั้งแท่งแก้วปีศาจ ขนสัตว์โครงกระดูกโอสถต่างๆและสมุนไพรจิตวิญญาณบางคนยังขายแม้กระทั่งซากดาบซากกระบี่ที่สนิมเขรอะรวมถึงของง้าวและมีดต่างๆที่พวกเขาได้มาจากการเสี่ยงชีวิตเข้าไปในซากโบราณ ซึ่งของพวกนี้จะสามารถขายได้กับคนที่เห็นคุณค่าของมันเท่านั้น ติงห้าวอคิดว่าการทำแบบนี้เป็นเรื่องน่าขัน ขณะมองไปที่สิ่งของเหล่านั้นด้วยสัมผัสเทพเจ้า เขารู้ทันทีว่าพวกมันเป็นของปลอม คนฉ้อโกงนี่มีอยู่ทั่วจริงๆ ดูนี่ก่อนสิอาวุธอาคมจากหอหม้อหลอมจู้ติ่ง ข้าขายแค่ชิ้นละ หนึ่งพัน เหรียญทองเท่านั้น ขายถูกๆกันไปเลย ย่ามังกรพินิจของข้านี่พลาดไม่ได้เลยทุกท่าน แค่เพียงชิ้นเดียวก็เพิ่มการฝึกให้ก้าวกระโดดไปได้ถึงสิบปีเชียวนะ ใครให้ราคาสูงสุดได้ก็เอาไปเลย ชุดเกราะถอดได้นี่จะช่วยท่านจากการโจมตีของแม่ทัพปีศาจได้ มันจะช่วยชีวิตท่านได้ เพียงหนึ่งหมื่นเหรียญทองเท่านั้น ร้านหลอมเกาเฟิงล้มละลายแล้วข้าเอามาขายถูกๆไปเลยทุกอย่างราคาสามร้อยเหรียญทองเท่านั้น ลองเข้ามาดูกันก่อนแล้วท่านจะไม่ผิดหวังเลย พลาดไม่ได้ได้ เสียงของผู้คนที่เร่ขายของและต่อรองราคาดังขึ้นตลอดทาง ติงห้าวอดูตื่นเต้นเขามองทุกร้านค้าที่เดินผ่านและเพ่งดูพวกของโบราณพร้อมกับคิดว่าถ้าโชคดีเขาอาจได้ของหายากจากที่นี่ก็ได้ เช่นเดียวกับยอดฝีมือคนก่อนๆที่สำรวจซากโบราณที่ถึงแม้ราคาของของที่ได้มานั้นจะไม่สูงนักแต่เขาก็พึงพอใจ แน่นอนว่าการทำแบบนี้ถือเป็นการทดสอบสายตาของติงห้าวอด้วยเช่นกัน ในฐานะที่เป็นนักหลอมสร้างอาวุธ สายตาถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง และเขาควรฝึกฝนมันเรื่อยๆเมื่อมีโอกาส หลี่หลานนั้นมีความอดทนสูงอยู่แล้ว หลายๆ ครั้งเขาคุกเข่าลงเพื่อถามราคาและที่มาที่ไปเมื่อเจอสิ่งของที่สนใจ แต่ถึงอย่างนั้นติงห้าวอก็เป็นฝ่ายที่มักจะหยิบจับสิ่งของด้วยความตื่นเต้นมากกว่าอยู่ดี ส่วนหลี่หลานก็ได้แต่รออยู่อย่างเงียบๆ พ่อค้าชิ้นนี่ขายเท่าไหร่ ติงห้าวอถามขณะหยิบหินสีดำที่แวววาวขึ้นมาจากแผงขายของ หนึ่งร้อยเหรียญทองเท่านั้น เจ้าของร้านทักทายอย่างกระตือรือร้น หนึ่งเหรียญทองก็พอมั้ง นี่พ่อหนุ่มล้อกันเล่นหรือเปล่าลองดูดีดูดีสินี่เป็นศิลาตั้งจิตจากเขตจิตวิญญาณในดินแดนทางเหนือเชียวนะ ถ้าเจ้าพกมันติดตัวก็จะช่วยลดอันตรายจากการถูกควบคุมโดยพวกปีศาจในระหว่างฝึกได้ด้วยล่ะ หนึ่งเหรียญทองเถอะ พ่อหนุ่มมันน้อยไปหน่อยครึ่งทางแล้วกันนะห้าสิบเหรียญทองเป็นไง หนึ่งเหรียญทอง เจ้า เออข้าโชคร้ายจริงๆที่เจอเจ้าช่างต่อรองเหลือเกินนะเอาไปสิบเหรียญทองแล้วกัน หนึ่งเหรียญทอง ไอ้เด็กเวรก็ได้หนึ่งเหรียญทองก็หนึ่งเหรียญทอง เจ้าของร้านยอมลดราคาในที่สุดถึงแม้ว่าจะยังลังเลก็ตาม ติงห้าวอหัวเราะคิกคักก่อนจะตอบกลับไป ข้าไม่ซื้อหรอก ไม่ซื้อเหรอแล้วมัวพูดมากทำไม แค่อยากซ้อมต่อรองราคาดูนะ ไอ้เวรเจ้าแกล้งหลอกกันนี่อย่าคิดหนีเชียวหยุดเดี๋ยวนี้ คอยดูเถอะข้าจะจับเจ้าให้ได้ ผู้คนพากันหัวเราะเมื่อเห็นติงห้าวอกับหลี่หลานพากันวิ่งหนีไปด้วยกัน เจ้าของร้านผู้ไร้ยางอายยังคงตะโกนปาวปาวและสาปแช่งติงห้าวอไม่หยุดเขาไม่มีวันรู้ว่าเด็กหนุ่มไร้กาจที่เขาเพิ่งสาปส่งนั้นเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของสำนักพินิจกระบี่ ติงห้าวอไม่ได้ฝึกอะไรเลยในช่วงเช้า ไม่นานนักเวลาเที่ยงวันก็มาถึง เมื่อถึงของมื้อเที่ยงเด็กหนุ่มก็พบโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งและเข้าไปสั่งอาหารที่นั่น ในร้านนั้นมีชายแก่ผมขาวหลังค่อมผู้มากับเด็กชายอายุราวสี่ขวบ ชายแก่เล่นซอเออหูเพื่อหาเงินประทังชีวิต และการแสดงของเขาก็น่าประทับใจไม่น้อย เด็กชายตัวจ้อยร้องเพลงที่ติงห้าวอไม่รู้จักด้วยเสียงสูง เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหลือเกินสำหรับเขา เมื่อเด็กชายร้องเพลงจบผู้คนในร้านก็พากันโยนเหรียญทองแดงใส่จานของเขา ฝ่ายเด็กน้อยก็โค้งคำนับแทนคำขอบคุณก่อนจะเก็บเหรียญเหล่านั้น ตอนนี้เองที่ผู้คนเพิ่งสังเกตเห็นว่าเด็กชายที่น่ารักคนนี้มีขาแค่เพียงข้างเดียว ในขณะที่เด็กชายนั่งอยู่นั้นเสื้อผ้าของเขาบดบังส่วนขาทำให้มองไม่เห็น เมื่อเด็กชายเดินกระเพลกทุกคนจึงได้รู้ว่าใต้ชุดที่เขาสวมอยู่นั้นมีขาแค่เพียงหนึ่งข้างเท่านั้น เด็กน้อยไม่ได้ใช้ไม้ค้ำยันในการช่วยเดินแต่อย่างใด ทว่าเขากลับเดินเหินได้อย่างกระฉับกระเฉงทีเดียว ติงห้าวอเห็นดังนั้นก็รู้สึกสงสาร เขาเอื้อมมือออกไปและวางทองคำหนึ่งแท่งลงในจานของเด็กน้อย น้ำใจของติงห้าวอทำให้ทุกคนณที่นั้นอดประหลาดใจไม่ได้ เด็กชายเองก็ตะลึงและหันไปมองชายชราผู้เป็นปู่ของเขาทันที ชายแก่ตาบอดคลำพื้นเพื่อพยายามลุกขึ้น และคลำไปที่จานใบนั้นตามคำของเด็กชาย เขาโค้งตัวไปในทางที่ติงห้าวอยืนอยู่และพูดขึ้น ขอบคุณสำหรับน้ำใจของเจ้าแต่ทองนี่มีค่ามากเกินไปข้ารับไว้ไม่ได้หรอก ยังไม่ทันที่ติงห้าวจะได้พูดอะไร ใครบางคนที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้นก็ตะโกนขึ้น นี่ตาแก่ตาบอดเจ้านี่ขลาวจริงๆในเมื่อนายท่านให้ของกับเจ้าแล้วก็ควรรับไว้สิ ทองนั่นอาจจะทำให้หลานของเจ้าอยู่สบายไปเป็นปีหรือสองปีเลยเชียวนะ ชายชราส่ายหน้าโดยไม่แสดงท่าทางใดๆก่อนจะตอบกลับไปว่า มันน่าอายนักที่ได้สิ่งของมีค่ามาโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย เพลงสั้นๆที่ข้าเล่นกับเจ้าหลานคนนี้เป็นแค่การแสดงแสดงราคาถูกๆเท่านั้นมันไม่มีค่าขนาดนั้นหรอก สิ้นคำชายชราก็คืนทองคำไว้บนโต๊ะที่ติงห้าวอนั่งอย่างแม่นยำ ทุกคนตะลึงเมื่อรู้ว่าชายชราคนนี้เคยเป็นจอมยุทธมาก่อน แย่เหลือเกินที่เขาตาบอดและหลานชายตัวน้อยนั้นก็พิการ ถึงแม้ว่าชายชราจะมีทักษะวิทยายุทธอยู่บ้าง แต่เขาก็แข็งแรงกว่าคนทั่วไปแค่เพียงพอที่จะมีชีวิตรอดในความลำบากเช่นนี้เท่านั้น ติงห้าวอตะลึงอยู่นานชายแก่คนนี้ทำให้เขาประทับใจไม่น้อย เด็กหนุ่มลุกขึ้นและพูดขึ้นพร้อมกับยิ้มกว้าง งั้นท่านให้ค่าเช่าซอเออหูนั่นได้ไหมล่ะ ข้าจะจ่ายค่าเช่าเป็นทองคำให้ ยังไม่ทันสิ้นคำของติงห้าวอทองบนโต๊ะของเขาก็กลายร่างเป็นของเหลวและกระโดดข้ามไปอยู่ในจานของเด็กชายอีกครั้งราวกับว่ามันเป็นงูอย่างไรอย่างนั้น ทุกคนในโรงเตี๊ยมอุทานพร้อมกันโดยไม่ตั้งใจ หลอมทองคำได้ตามใจเลยงั้นหรือ รอบตัวติงห้าวอนั้นไม่ปรากฏพลังปราณเคลื่อนอยู่แต่อย่างใด เขาไม่ได้ขยับตัวด้วยซ้ำแต่กลับมีพลังถึงเพียงนั้น ผู้คนเข้าใจในตอนนั้นเองว่าเด็กหนุ่มที่สุภาพและอ่อนโยนคนนี้ต้องเป็นยอดฝีมือที่แฝงตัวมาอย่างแน่นอน บางคนที่ตั้งใจจะปล้นเขาจึงต้องเปลี่ยนใจในทันที ติงห้าวอทำอย่างนั้นก็เพื่อเป็นการเตือนพวกคนโลภทั้งหลาย หากพวกเขากล้าที่จะปล้นทองไปจากชายชรา ก็ควรพิจารณาด้วยว่าตัวพวกเขาเองแข็งแกร่งได้เท่าทองคำนั้นหรือเปล่า ชายชราเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะส่งซอของเขาให้กับติงห้าวอ ติงห้าวอรับมันมาและพบว่าซอนี้มีน้ำหนักมากพอสมควร ซอเอ้อหูธรรมดาธรรมดาอันนี้หนักอย่างน้อยสักหกสิบชั่งเห็นจะได้เขาดูไม่ออกว่าเครื่องดนตรีในมือนั้นทำมาจากวัสดุชนิดใด ซอนี้เต็มไปด้วยสนิมที่เกาะเกรอะกรังและคงมีประวัติยาวนานนัก จุดเดียวที่ยังดูดีก็คือสายสีเหลืองของมันที่ยังคงสะอาดและมีสีสันสดใส